สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้เราพามาชมกิ่งตอนที่ตอนหัวใจเศรษฐีไว้นะฮะผมปลูกลงดินนะเพื่อนๆนะผมปลูกลงดินเขาจะต้นใหญ่นะฮะต้นใหญ่ปุ๊บเราก็ตอนตอนกิ่งแบบนี้เลยนะฮะ นี่ตอนกิ่งนะครับผม กิ่งตอนง่ายนะเพื่อนๆนะแต่กิ่งค่อนข้างอ่อนนะ อันนี้ถามว่าอ่าผมแกะ แกะแล้วปลูกเลยไหมไม่ครับผมจะแช่น้ำไว้สักอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้แช่น้ำสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ารากยังไม่เยอะ ตัวนี้ฮะหักปากกาเซียน รากเส้นเดียวเห็นไหมเอ่ย แต่คือเอ่อกิ่งเขาโน้มโน้มสาหัสมากผมก็เลยเอาเอามาก็ได้เอามาก็ได้ไม่เป็นไร แต่นี่คือเนี่ยดูดูเขาเนี่ยเขาสวยมากนะทำช่อ พี่ๆกิ่งเนี้ยห่อกระดาษนี่ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ราคาขึ้นแล้วเนี่ยแค่ห่อกระดาษราคาก็ขึ้นแล้วนะฮะหัวใจเศรษฐีเป็นอะไรที่สวยมากแล้วก็ปลูกง่ายมากด้วยนะฮะหัวใจเศรษฐีเนี่ยเป็นไม้มงคลนะฮะไม้มงคล เป็นใบสีเขียวแล้วก็ขอบเหลือง แต่ละใบเนี่ยจะลายไม่เหมือนกันนะพี่นะเนี่ย มันจะมีทั้ง เหลืองครึ่งเหลืองขอบซะส่วนใหญ่จะเป็นเหลืองขอบฮะ เหลืองครึ่งก็มีแต่ไม่ค่อยเยอะ เหลืองขอบจะเยอะกว่านะครับผม เนี่ยตัวนี้เขาเขาให้ เขาให้ไอ้ผลแล้วนะคือผลก็สวยมากนะผลผลเล็กๆจิ๋วๆนะพี่ๆนะผลเล็กๆจิ๋วๆเลยนะฮะหัวใจเศรษฐีตัวนี้ผมตอนจากต้นแก่ ต้นแก่ที่ผมปลูกไว้หน้าบ้านครับ อีกอย่างก็คือการตอนกิ่งหัวใจเศรษฐีเนี่ย มันจะมีทิคเล็กเทคอ่าทิคเล็กๆก็คือ ให้พี่ๆคว้าน คว้านทิ้งไว้สักวันหรือสองวันก็ได้คว้านให้ยางเขาแห้ง หัวใจเศรษฐีเป็นไม้ที่มียางให้พี่ๆคว้านคว้านให้ยางเขาแห้ง สักหนึ่งถึงสองวันแล้วค่อยไปเอาตุ้มไปหุ้ม ถ้าพี่ทุ่มเลยได้ไหมมันได้แต่ว่าบางทีอ่ะคือยางมันไม่แห้งมันเป็นเอ่อ มันจะเกิดก่อให้เกิดเป็นโรคเชื้อราเป็นนู่นเป็นนี่ฮะอันเนี้ยผม ลองลองประสบกับตัวมาแล้วผมเลยอยากให้พี่ๆทำทำแนวนี้ดีกว่า ก็คือคว้านคว้านไว้วันสองวันให้แผลเขาแห้งแล้วค่อยเอาตุ้มไปห่อ ไม่ต่างกันพี่เวลาไม่ต่างกันการให้รากการให้อะไรเวลาไม่ต่างกันแต่ ถ้าเราคว้านแล้วห่อเลยอ่ะ บางทีเขา เขาอาจจะมีเชื้อโรคที่ติดมากับแผลอะไรเงี้ยฮะ แต่ถ้าพี่ๆทิ้งไว้สักวันสองวันแล้วไปห่อผมว่ามันก็โอเคนะ เนี่ย อีกอย่างก็คือ กิ่งที่ผมตอนเนี่ยเป็นกิ่ง กิ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะเนี่ย กิ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ กิ่งประมาณ ครึ่งของนิ้วข้อง เนี่ยฮะพี่ๆดู เนี่ยผมตอนยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ <laughs> คือผมไม่ตอนอันเล็กอ่ะผมพูดแล้วผมไม่ตอนอันเล็ก คือ คือตอนอันเนี้ย เราไปเลี้ยงน้ำอีกสัก อาทิตย์หนึ่ง คือถามว่าเราเราแช่วันเดียวแล้วปลูกเลยได้ไหมได้แต่ว่าณตอนนี้คือผมยังไม่ไม่มั่นใจกับตัวนี้เท่าไหร่ผมอยากแช่น้ำไว้สักสองสามวันอะไรฮะแช่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำให้เขากินอิ่มๆนะเพื่อนๆผมผมมองว่าอย่างนั้นนะครับผม อันนี้แค่สองกิ่งนะดู เนี่ย อันนี้กิ่งนึงกิ่งนี้ก็สวยนะเพื่อน ในกิ่งนี้ก็สวยนะฮะ ราคาราคาไม่ได้สูงมากนะพี่ๆนะ หัวใจเศรษฐีนี่ราคาไม่ได้สูงเลยและอย่างก็คือการขยายพันธุ์ค่อนข้างง่ายแต่ถ้าเราปักชำพี่ๆจ๋าโอ้ยอย่าอย่าให้พูด นะฮะอย่าให้พูดเลยว่าปักชำโคตรยากต้นเนี้ยผมพูดเลย ปักร้อยติดหนึ่งต้นอ่ะแค่นั้นอ่ะปักชำผมพูดแค่นั้นอ่ะ นะฮะแต่ว่าถ้าพี่ๆอยากจะ ทำแล้วรอดชัวร์ๆตอนกิ่งดีที่สุดนะครับผมตอนกิ่งดีที่สุดนะเพราะว่าอะไรคือตอนเนี่ยเราจะเห็นรากรากของเขาแน่นอนเลยสำหรับอ่าการที่ถ้าเราเสียบยอดเอ่อเราเราปักชำเนี่ยบางทีคือเขาแห้งแห้งตายไปเลยโดยที่ ไม่ได้เกิดผลอะไรเลยนะฮะแต่การที่เราตอนกิ่งพี่ๆจ๋าการที่เราตอนกิ่งเนี่ย เรามั่นใจได้ว่าเขาจะต้องออกรากแน่นอนเพียงจะออกเช้าเดี๋ยวเท่านั้นนะ พวกเนี้ยผมก็ปลูกไว้น่าจะ ตอนน่าจะสิบ ห้ายี่สิบวันแล้วผมไม่ผมไม่ได้ดูเขาเลยนะฮะ เนี่ยคือผมไม่ได้ดูเขาเลยนะ ผมไม่ได้ดูเขาเลย แต่คือปล่อยปล่อยให้เขาแบบ อยู่ตามยถากรรมฮะ น้ำลดบ้างไม่ลดบ้างแล้วแต่ นะครับ เพราะว่าไอ้ชุดเนี้ยเขาอยู่นอกบ้าน เขาอยู่นอกรั้วผมก็เลยปล่อย ตามยถากรรมปล่อยเทวดาเลี้ยงไป แต่ถามว่ารดน้ำฉีดไปไหมก็ฉีดไปแต่ไม่รู้ว่าจะถูกไหมก็นั่นเองนะฮะ เนี่ย สำหรับพี่ๆคนไหนนะสนใจการปลูกหัวใจเศรษฐีผมแนะนำให้ปลูกลงดินถ้าพี่ๆอยากให้เขาโตนะอยากให้เขาโตเป็นต้นเป็น ขึ้นข้างบนนะปลูกลงดินนะครับผม เป็นไม้ที่ต้องการพื้นที่พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆต้องการให้เขาอยู่แค่อ่าต้องการให้อยู่แค่เนี้ย ให้ต้นเท่านี้นะฮะต้นเท่าเนี้ยพี่ๆก็เอาลงกระถาง ไซส์ประมาณยี่สิบนิ้วประมาณนี้ฮะ เขาก็จะอยู่ในกระถางเท่านั้น มันก็จะไม่ขึ้นกว่านี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรต้นมันก็จะทรงอยู่ในไม้พุ่มเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเราลงดินเมื่อไหร่เท่านั้นพี่ๆจ๋าอย่าลืมว่า ของทุกอย่างที่เป็นพืช ยืนต้นถ้าเราลงดิน เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเขาจะโตนะ อย่างเคส อย่างอินเดีย ถ้าเราจะเน้นขยายพันธุ์แล้วก็เอาลงดิน ซึ่งผมก็พยายามเอาลงดินอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนนี้คือ น้ำแล้งอ่ะบ้านผมตอนนี้น้ำแล้งก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่อย่างอินเดียผมก็ต้องอนุบาลให้เขาแข็งแรงที่สุดแล้วผมถึงจะเอาลงดินนะฮะ อย่างอินเดียพี่ๆมันไปต่อได้เยอะอยู่นะ อันนี้ก็ไปต่อได้เหมือนกันเป็นไม้มงคลเขาเรียกว่าอะไรปลูกแล้วรวยแล้วมันเนี่ยหัวใจเศรษฐีสาริกาลิ้นทองอะไรฮะชื่อเขาเป็นมงคลมากนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีผมแนะนำให้หามาปลูกหน้าบ้านกันนะครับผมปลูกในกระถางก็ได้นะสำหรับคนที่แบบพื้นที่น้อยๆอะไรเงี้ยปลูกในกระถางเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือชื่อเขาเนี่ยเป็นมงคลมากนะ หัวใจเศรษฐีสาริกาลิ้นทองเป็นอะไรที่ ดีมากนะ เรื่องการเจรจาเรื่องการค้าขายเป็นอะไรที่ดีมากพี่ๆจ๋าพี่ๆคนไหนนะสนใจเอ่อ จะ ซี เอฟ สองกิ่งเนี่ยคุยกับน้องได้นะฮะ ราคาคุยกันได้ไม่ใช่ปัญหานะครับผม ของน้องเนี่ยเป็นไม้ออร์แกนิก และที่สำคัญน้อง อ่า ทำให้แข็งแรงทุกต้นน้องถึงปล่อยถ้าไม้ไม่แข็งแรงน้องไม่ปล่อยนะฮะวันนี้เราไปแล้วนะผมสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจเทคนิคดีๆการทำเกษตรแบบง่ายๆเข้ามาคุยกันได้ในช่องของเรานะฮะเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของเราได้เลยนะถ้าอันไหนที่ผมมีความรู้ผมก็จะตอบแต่ว่าถ้าผมไม่มีความรู้ผมก็จะไปหาความรู้แล้วมาตอบให้พี่นะจ๊ะฝากช่องหัวใจเศรษฐีฝากช่องเศรษฐีเกษตรของเราด้วยนะผมฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครบ หนึ่งพัน Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ